ทะเดมพบกับจินนะคะ แต่ตอนนี้จินอยู่กับเจ้าตั๊กแตนเขียว zx10r นะคะ โอ้โห พูดเลยว่าเลิศมากๆนะคะ เลิศอีกแล้ว จริงๆแล้วอยากได้มาก อันนี้นะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าในประเทศไทยเราเนี่ยขายสเปคญี่ปุ่นนะคะ มันจะมีสองสเปคคือสเปคญี่ปุ่นกับยุโรปนะคะ สเปคญี่ปุ่นของเราอันเนี้ยที่จับอยู่ตอนเนี้ยก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าแรงม้านะคะ แต่สเปคยุโรปเนี่ยจะอยู่ที่สองร้อยเจ็ดแรงม้านะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะเก้าร้อยเก้าสิบแปดซีซีนะคะ ที่สำคัญน้ำหนักเบากว่าตัวเดิม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ก็แปลว่าผู้หญิงขับขี่ได้แบบนิ่มๆ สบายเบาๆ ชิวๆเลยนะคะ ที่สำคัญเจ้าตัวนี้ถ้าใครมองเอ้ยมันจะเหมือนอย่างอื่นไหมนี่กี่สูบอ่ะบอกได้เลยนะคะ เจ้าตัวนี้มาสี่สูบค่ะ สี่สูบอ่ะแล้วเบาด้วยอ่ะคือผู้หญิงขี่ได้ ผู้ชายขี่ดีหล่อด้วยที่สำคัญนะคะ และที่สำคัญนะคะ เจ้าตัวนี้มาเขาเรียกว่าอะไรนะครบอ่ะครบตรงไหนมาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าครบตรงไหน อ่ะเริ่มจากอืมอ่ะลืมแจ้งนะคะ ถ้าเผื่อใครแบบว่าเฮ้ยพี่จินอยากจะให้รถเนี่ยแรงขึ้นเหมือนสเปคยุโรปทำไงใส่ชุด kit เลยค่ะ ชุด kit เนี่ยมีข้อดีข้อเสียนะคะ ก็คือข้อดีก็คือใส่ลงไปปุ๊บกล่อง kit ปุ๊บใส่ปั๊บเครื่องบิดสองร้อย up แน่สองร้อยกว่าแรงม้า up แน่นอนนะคะ แต่ว่าประกันจะหลุดออกจากศูนย์ทันทีนะคะ อันนี้ก็สำหรับได้อย่างเสียอย่าง บางคนก็บอกว่าเอออยากได้ความเร็วขึ้นเออไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่ก็ใส่เลยค่ะ แต่ถ้าเผื่อแบบเออยังเดี๋ยวรอเอ่อประกันหมดก่อนแล้วค่อยมาใส่ก็ได้เลยค่ะ ก็ขับตามไปตามสเปคก่อนเพราะจริงๆแล้วอะสเปคเท่านี้ก็เจ๋งแล้วนะคะ เพราะว่าของแต่งมาเต็มมากเลยนะคะ มาดูเลยดีกว่าค่ะ ของแต่งแรกเลยนะคะ นี่เลยค่ะ บัตรไฟฟ้าโอลินแน่ดูหมวกจินด้วย <laughs> รถไฟฟ้าโอลินอ่านะคะ โอลินเลยค่ะ แล้วก็เป็นเบรกเบรกบนเนี่ยเบรกบนเป็นเมมโบนะคะอืมแล้วก็มาดูอันนี้ค่ะ ไล่ตรงนี้ก่อนเลย ท่อคอท่อเนี่ยก็จะเป็นคอท่อแบบไทเทเนียมนะคะนี่เลยค่ะ เห็นไหมเป็นคอท่อไทเทเนียมนะคะแล้วก็เป็นโช้คหน้าโช้คหลังเป็นของโชวะโชวะโชวะ <laughs> แล้วก็มาพร้อมกับ sub tank นะคะ sub tank นี่ก็จะทำให้อ่ารับน้ำหนักรถได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ อ่าปรับสามารถปรับได้ นะคะ จริงๆแล้ว Memo เนี่ยคือเป็นของ เอ็ม ห้าสิบ นะคะ แต่พอดีว่าของน้องเนี่ยเขาไปเปลี่ยนมาเป็นของ เอช พี นะคะ พร้อมกับสายถัก จริงๆมาจริงๆมาจริงๆมา เอ็ม ห้าสิบ กับมาพร้อมสายถักเลยแหละเนาะก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ จัดเต็มจริงๆนะคะคันนี้ พูดได้เลยว่าเดี๋ยวจินลอง ลองขึ้น น้ำหนัก โอเค ขาก็อาจจะเขย่งนิดนึง นะคะ นี่ อ่า ดูได้ ถ้าเป็นผู้หญิงขี่อ่าของจินจินสูงร้อยอ่าหกสี่นะคะ ก็อาจจะเขย่งนิดนึง อันนี้เสริมส้นสองเซนนะคะ ก็ถือว่า อ่า คลัตช์ ไม่แข็ง นิ่มสบาย ถือว่าโอเค ผู้หญิงถามว่าบางทีแบบว่า เอ้ยพี่จินคลัตช์แข็งนะ เออ คันก่อนๆหน้านั้นจินที่จินได้สัมผัสมาคลัตช์แข็งแต่คันนี้พูดเลยค่ะ ผู้หญิงขี่สบายมาก นิ่มสุดๆ จากการตามตามของจินแล้ว เข้าโค้งสบาย นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอ่าเทคโนโลยีของคันนี้ก่อน เลยดีกว่านะว่ามันมีอะไรที่แบบเจ๋งๆบ้างนะคะ ได้ข่าวมาว่ายกเทคโนโลยีในสนามมาเลยนะคะ มีทั้ง Engine Brake นะคะ Launch Control Traction Control นะที่สำคัญมี Quick Shift ด้วยนะคะ ก็คืองัดขึ้นงัดขึ้นงัดขึ้นอย่างเดียวนะคะ ก็ถือว่าอย่างเทพอะ่ะ แล้วก็มาดูตรงนี้เลย เรามาดู โหมดดีกว่าว่ามีโหมดอะไรบ้างนะคะ อันนี้นะคะก็จะมี สาม โหมดนะคะ คือโหมด Low Medium แล้วก็ Full นะคะ อันนี้นะคะน้องก็ปรับเป็นที่ Full อยู่นะคะ ที่สำคัญนะคะมี เอ บี เอส ด้วยนะคะ อืม เอ บี เอส ถือว่า คันนี้เป็นรถที่ค่อนข้างแบบเจ๋งจริงนะคะ เดี๋ยว จินไปลองขี่มาก่อนแล้วจะมาบอกนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยว มาแนะนำเจ้าของรถด้วยนะคะ เจอกันค่ะ
จากการที่จินได้สัมผัสเจ้า Ninja zx10r นะคะ พูดเลยค่ะว่ารถนี่ขี่ smooth มาก แล้วก็ balance ค่อนข้างดีนะคะ ซับแรงกระแทกได้ดี แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัวรถเนี่ยเบานะคะ การเข้าโค้งของผู้หญิงเนี่ยก็ค่อนข้างง่ายนะคะ ใครที่ว่าขาไม่ถึงเนี่ยแล้วก็ หวาดหวั่นอยู่ จินพูดได้เลยค่ะว่าอันนี้ไม่ต้องหวาดหวั่นค่ะ ผู้หญิงขับได้ ผู้ชายขับดี ขับแล้วเท่ทุกคนค่ะ อานะคะ ส่วนการขับขี่ในเมืองนะคะ ความร้อนเจ้าตัวนี้นะคะ ก็ไม่ใช่ว่าร้อนจนทนไม่ได้นะคะ ก็ร้อนปกติทั่วไปนะคะ ไม่ได้ขึ้นสูงปี๊ดมากนะคะ แล้วก็อยากจินอยากจะฝากไว้นะคะ ว่าเจ้าหนวดตั๊กแตนตัวนี้นะคะ กระจกเห็นไหมคะ เห็นกระจกสังเกตกระจกนะคะว่าจะเท่ากับรถเก๋งพอดีนะคะ ในระดับเท่ากับรถเก๋งพอดีนะคะ ซึ่งตอนขับขี่ในเมืองเนี่ย ช่วงรถติดๆเนี่ย จินอยากจะฝากเพื่อนๆไว้ว่าให้หุบกระจกกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันเสมอกันทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ ก็ฝากเอาไว้นะคะ แล้วก็ถ้าสังเกตดูนะคะ กระบะคันหลังเนี่ย เจ้าตัวนี้จะต่ำกว่ากระบะนะคะ แต่ว่าจะเสมอรถเก๋งนะคะ ก็ฝากเอาไว้เพื่อนๆนะคะ ก็ขับขี่ปลอดภัยค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาพบกับเจ้าของรถสุดสวยนะคะ ซึ่งเราไปขี่กันมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเรียกน้องเข้ามาเลยดีกว่าค่ะ น้องฝ้าย สาวสวยของเรามาแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ อ่า ไงล่ะคะ สวยไหมล่ะคะ อ่าเห็นไหมล่ะคะ ก็ตอนนี้นะคะน้องขี่ขึ้นฟุตบาทมาเลย ตอนนี้เราก็อยู่กับ เจ้าของรถนะคะ สาวสวยนะคะ นี่เลยเจ้าของรถตั๊กแตนเขียวคันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่เราก็ไปขี่กันมาแล้วนะคะ รอบแรกไปแล้วนะคะ ที่ไปทดลองรถกันมานะคะ เดี๋ยวเรามาถามดีกว่า ว่าน้องฝ้ายเนี่ย นึกยังไงถึงออกเจ้าตั๊กแตนคันเขียวคันนี้
จริงๆต้องบอกว่าไปดูหลายรุ่นมากพี่ <laughs> แล้วมันเป็นจังหวะที่แบบคันนี้มันเพิ่งออกไงเพิ่งแบบเปิดตัวเมื่อต้นเดือนใช่แล้วก็
อืม อืม ใหม่ล่าสุด
พอเราได้ไปลองคล่อมมันใช่ป่ะมันเบา
อ่ะไหนลองคล่อมเลย
อ่ะ
อ่า ก็คือเบา
เบาถึงแม้ว่าขานะจะไม่ถึงนะ
อ่า เห็นไหมคะว่า ขาน้องไม่ถึง
ขาไม่ได้เต็มเท้าเลยค่ะ
อ่า
แต่ว่ามันเบา
อืม
ใช่แล้วก็ รู้สึกว่ามัน option มันก็เยอะเนาะเยอะมากใช่แล้วก็
ใช่มาเต็มมาก
มันคงจะแบบนะ <laughs> ต้องลองดูอะ
อ่าน้องเขาบอกว่าต้องต้องลองดูนะคะ
อาจจะเหมาะกับเรา
เพราะว่า พูดถึงว่าเห็นไหมคะ น้องเขาก็ตัวเล็กนะคะ ขาก็ยังไม่ถึง แต่น้องเขาก็ยัง ออกคันนี้ได้ขี่ได้นะคะ แล้วที่สำคัญได้ข่าวมาว่าเปลี่ยนเบมโบมาแล้วก็ไฟท้ายมาเปลี่ยนที่ไหน
ใช่ค่ะ เปลี่ยนที่ร้านตัวเองเลย
ที่ร้านอะไรคะบอกเพื่อนๆเลยค่ะ
ไอ อี Racing นะคะอยู่แถวบางกรวยพระรามห้าค่ะ
แล้วขี่มา แตกต่างกับคันที่เราเคยขี่มามายังไงคันนี้
แตกต่างไหมก็คือด้วย คันเดิมก็สปอร์ตเนาะ แต่ว่าท่านั่งอะไรก็เหมือนกันแหละค่ะ
อ่า
แต่ว่ามันอยู่ที่การขับขี่อีกทีหนึ่ง แล้วก็การทรงตัวของรถรู้สึกว่าคันนี้เอาง่ายกว่าคันเดิมมาก
อืม อืมเพราะว่าเบาเบาขึ้น
เบาแล้วก็รู้สึกว่าข้างหน้ามัน มันทำระบบกันสั่นกระเทือนได้ดี อะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อเพราะว่าคันนี้มีการสะบัดเออเราก็พี่พี่จินก็ลืมไปเพราะว่าอ่ารุ่นก่อนไม่มีการสะบัดแต่คันนี้เขาใส่กันสะบัดมาให้
ใช่ กันสะบัด โช้คหน้าก็ปรับระดับได้
อ่าเห็นป่ะโช้คหน้าก็ปรับระดับได้ใส่กันสะบัดมาให้ด้วยไม่ต้องพูดถึงแรงแรงสั่นสะเทือนในการขี่เนาะกึกๆไม่มี
ค่ะ
เบาลงเยอะ
มี shifter ด้วยอะ
เป็นไง อ่าเป็นไง
shifter ไม่ต้องติดเพิ่มอะ
คือ เราเป็นผู้หญิงเราต้องรู้เรื่องรถด้วยเห็นไหมคะอันนี้คือของจริงและแน่นอนนะคะใครอยากเจอน้องนะคะก็เจอกันที่ร้านอยู่ทุกวันไม่มีวันหยุดราชการ
ทุกวันค่ะ
แล้วก็เจอสาวสวยแบบนี้นะคะเลยน้องฝ้ายนะคะก็เลยหมวก
นี่เลย
หมวกใส่อะไรนะคะเลยนี่อันนี้เป็นถุงมือนี่คือน้องเขาขี่มาซ่อนถุงมือไว้ในนี้นี่เลยนะคะนี่เลยหมวกลายนี้นะคะ คือเจอที่ไหนตะโกนเลยเย้ฝ้ายยกล้อใส่ทีนึงเออต้องดังๆด้วยนะคือทักได้เลยนี่รถสีเขียวนะหมวกเป็นแบบนี้สามารถเจอและทักได้งั้นตอนนี้นะคะเราสองคนก็เดี๋ยว เราไปแว้นกันดีกว่า วันนี้เราไปไหนกันดีเมาส์จะโชว์เลยดีไหม <laughs> กำลังมีงานเออวันแรกด้วยนะคะก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวเราแว้นไปมอเตอร์โชว์กับน้องฝ้ายดีกว่าเอ๊ะยังไงตอนนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ
นั่นดิวันแรก บาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ